อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะฮะวันนี้ ขนาดคุมกำเนิดพวกมึงยังเกิดกันมาได้เลยซ่า อ่ะ
No, I won't drop
เพลงนี้เลยอ่ะ
like everybody
มันเล่นยังไงเพลงนี้มันเล่นยังไง อ่ะ
ดีเจ
โดดเนาะ อ่าแล้วกูเชื่อว่าผู้ชายหลายคนดูท่อนต่อไปแน่นอน ออกมา อ่ะเกตเกตโดดด้วยอ่ะโดดด้วยอ่ะเดี๋ยว โอ้โห เชอะเชอะ โดดโดดโดดมา อย่า ไอสุดไอสุดไอสุดอย่าอยู่เฉยเฉย ไอสุดไม่ต้องกลัวหลุดนะฮะเดี๋ยวเสียบใหม่ฮะ เฮ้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  ไอสุดมาไอสุดอ่ะไอสุดพันห้าเป็นเหตุสังเกตได้อ่ะ เด้ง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  เอวมานะเอวมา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  มาจ้านางโออ่ะจัดไปอ่ะ ชื่ออะไรนะ น้องน้องไม้เดี๋ยวพี่มีเพลงให้น้องไม้นะครับผม น้องไม้บอกคุณรีบออกดีกว่า คุณไม่อยู่ โอเคยาวไปนะผมมายินดีต้อนรับสู่ บี เค เค เบ็ดด้วยกับ บี เค เค หนึ่งสามครับวันนี้อยู่กับน้องโอนะครับผม ถ้าใครอยากติดตามนะครับพิมพ์ไปเลยครับกับ Facebook อลิสฟิตจุงเบยนะครับผมมา ตามเข้าไปดูความฟิตนะครับผมด้านในนะครับผมมา โอเค โอเคป่ะ เอวมาเอวมาเอวมาอ่ะ ใส่เอวหน่อยใส่เอวหน่อย อย่าลืม add ไลน์ไปนะครับผมกับ บี เค เค หนึ่งสาม นะใส่ at นำหน้าด้วยย้ำว่าต้องใส่ at นำหน้าด้วย อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เหมือนมันโดนไฟช็อตยังไงไม่รู้อะ <laughs> เนี่ยคนเต้นได้ก็ไม่มาเต้นให้ดูเออ สวัสดีน้องเคนมึงมันดื้อด้วยเหรอ